กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาสรุปแนวทางนะคะ ของงวดก่อนเนาะเจ็ดเก้านะคะมานะคะเจ็ดเก้านะตัวแถมนะคะโพดโพบงโมบกแตง แปดหกหลุดนะคะศูนย์สี่หลุดจับศูนย์มาตั้งคู่สองคู่นะคะเจาะไม่เข้านะคะ สามสี่หลุดนะคะหกสองหลุด สองเจ็ดหลุดนะคะเจ็ดศูนย์หลุดเจ็ดหนึ่งมานะคะ มาตัวกลับนะคะก็ยินดีด้วยนะคะมาเฉพาะกิจและพี่วีนะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเด่นนะคะตัวเด่นเนาะเด่นก็จะมี สาม สอง ศูนย์ สอง สอง เจ็ดนะคะ เน้นนะคะจะเป็นสี่เจ็ดนะสี่เจ็ด แปดเก้านะคะ น้องสาวโซ่มีตัวแถมให้นะคะ ตัวแถมให้ สี่แปดนะคะเผื่อใครชอบ อันนี้นะคะ สองแปดนะมีนะสองแปดเนี่ยคู่กันเลยสองสามสองแปดนี้มีนะคะ เพราะว่าคำนวณเจอทั้งคู่นะคะบางทีมันก็ชอบมา บางทีถ้ามันเราเพราะว่ามันคำนวณเจอทั้งสองนะพี่ๆสามสองกับสองแปดนะเจอทั้งคู่เลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า